สวัสดีครับ ผมต้น บี วาย ดี จันทบุรีนะครับ วันนี้มีผลิตภัณฑ์ใหม่จากทาง บี วาย ดี อีกแล้วนะครับที่ชื่อว่า BYD SEAL ไฟว์ นะครับ เป็นเทคโนโลยีนะครับ DM-i Super Hybrid เป็นรุ่นที่สองนะครับที่เข้ามาทำตลาดในบ้านเรานะครับ เป็นลักษณะของรถซีดานนะครับ ไซส์เนี่ยจะอยู่ประมาณ B segment นะครับ แต่จริงๆแล้ว Dimension ของเขาเนี่ยขยับไปถึง C segment เลยนะครับแต่ว่าด้วยราคาที่เปิดตัวมาอย่างสุดยอดเลยครับ อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ ลงมาเล่นตลาด B segment นะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมจะแนะนำนะครับ ตั้งแต่ด้านหน้านะครับ ด้านข้างและด้านหลังให้นะครับ เพื่อให้คนที่ยังมีข้อสงสัยอยู่นะครับ ได้ฟังรายละเอียดชัดเจนต่อไปนะครับ ด้านหน้านะครับยังเป็นนะครับเขาเรียกว่า Ocean Series นะครับ ก็เป็นแรงบันดาลใจจากสุนทรียภาพแห่งท้องทะเลนะครับ โดยมีการดีไซน์ไฟหน้านะครับในรูปแบบของ Full แอล อี ดี Starlight นะครับ ตั้งแต่ซ้ายไปขวานะครับอ่าแล้วก็มีเขาเรียกว่า Dot Matrix ครับ เพิ่มความเป็นทันสมัยมากนะครับณตอนนี้นะครับ รูปทรงเขาจะออกแบบคล้ายๆนะครับมีดดาบนะครับทั้งสองข้าง ด้านข้างตัวรถก็จะดีไซน์ลักษณะของเรือนะครับ เรือรบที่กำลังแล่นนะครับ ผ่านช่วงทาง curve นะครับ จะรู้สึกมีความสวยงามนะครับ แล้วก็ตัวที่เก็บเสียงได้ดีมากในการลู่ลม ด้านหลังก็จะเป็นในเรื่องของตัวไฟท้ายนะครับ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการออกแบบ ตั้งแต่ซ้ายไปขวาเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีลาย Dot Matrix นะครับ เวลาเราเหยียบเบรกนะครับ หรือเปิดไฟเนี่ยจะให้ความโดดเด่นและก็ทันสมัยมาก ทีนี้เรามาดูภายในกันดีกว่านะครับ คันนี้ถือว่าเป็นเขาเรียกว่า Super Spacious ครับ Super Spacious เนี่ยเราให้ความสะดวกสบายในเรื่องของมิติตัวรถที่กว้างมากขึ้นนะครับ มิติตัวรถตัวนี้ให้ฐานล้อกว้างถึง สองพันเจ็ดร้อยสิบแปดมิลลิเมตรนะครับ ซึ่งให้ฐานล้อที่กว้างนะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยตั้งแต่หน้าไปหลังที่กว้างมากนะครับ ในรุ่นเดียวกันเนี่ยถือว่ากว้างที่สุดแล้วนะครับ ใน segment เดียวกันเป็นรถที่ขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ ในรถตลาดรุ่นเดียวกันนะครับจะสังเกตด้านในครับ มาพร้อมกับ Super Comfort นะครับ ในเรื่องของการเข้าถึงอย่างสะดวกสบายด้วยหน้าจอนะครับ ขนาด สิบสองจุดแปด นิ้วนะครับ แล้วก็หน้าจอเรือนไมล์ขนาด แปดจุดแปด นิ้วนะครับ มาพร้อมกับ ยู ไอ ใหม่ด้วยนะครับ ยู ไอ ใหม่เนี้ยคือใช้ตัวเดียวกับตัว Sealion เซเว่น เลยนะครับ ซึ่งใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับ เข้าถึงง่ายนะครับ ตัวต่อมานะครับ เราจะมาดูในเรื่องของเทคโนโลยี Super Hybrid ของเรานะครับ ด้านหน้า อ่าเปิดออกมาแล้วนะครับ หน้าตาของตัวห้องเครื่องนะครับ Super Hybrid ของเรามาพร้อมกับระบบ ดี เอ็ม ไอ นะครับ Super Hybrid ซึ่งเน้นในเรื่องความเร็วประหยัดนุ่มนวลเงียบและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับมาพร้อมด้วยพลังเครื่องยนต์เสี่ยวหยวนขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับสี่สูบ สิบหก วาล์วแล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลวัตต์นะครับด้วยขุมพลังทั้งสองนี้นะครับสามารถวิ่งไฟฟ้าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรแล้วก็เมื่อทำงานประสานกันแล้วเนี่ยสามารถมีระยะทางสูงสุดได้ หนึ่งพัน กิโลเมตรขึ้นไปเลยนะครับในส่วนของ Super Power ของเรามีพละกำลังนะครับใช้เวลาเพียง ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย เจ็ดจุดห้า วินาที ซึ่งเร็วกว่าในคลาสรถเดียวกันในของตลาดในรถเดียวกันเลยนะครับมาพร้อมกับตัวกระบอกสูบที่มีกำลังอัด สิบห้าจุดห้า ต่อหนึ่ง ซึ่งให้พลังงานสูงในแรงจุดอัดระเบิดแล้วก็ระบบจุดระเบิดแบบ Atkinson Cycle นะครับมาพร้อมกับระบบระบายความร้อนแบบแยกส่วนด้วยก็คือ เสื้อสูบแล้วก็ฝาสูบนะครับโดยผ่านปั๊มน้ำแล้วก็ด้วยความเงียบนะครับเรามีการออกแบบในเรื่องของการลดแรงเสียดทานจากกระบอกสูบและลูกสูบด้วยแล้วแถมที่บอกว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนื่องจากว่าไอเสียที่ออกมาครั้งแรกเนี่ยเราเอาวนกลับไปใช้ใหม่ด้วยระบบ อี จี อาร์ นะครับทำให้เราผ่านมาตรฐานมกหรือยูโรหกทำให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับจอดอยู่เฉยๆเนี่ยรับรองเลยครับมลพิษที่ออกมาเนี่ยน้อยมากนะครับต่อมานะครับเราจะมีในเรื่องของระยะทางนะครับระยะทางของเราสามารถทำได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน กิโลเมตรขึ้นไปนะครับหรือค่าของประหยัดของเขานะครับเมื่อ เอส โอ ซี ต่ำอยู่ที่ สามจุดแปด ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับซึ่งประหยัดมากในคลาสเดียวกันนะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดรวมจากระยะทางไฟฟ้านะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรแล้วก็รวมกับระยะทางไฮบริดเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับถือว่าประหยัดมากในคลาสเดียวกันต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ Super Safety นะครับ Super Safety เนี่ยเรามาพร้อมกับเบสแบตเตอรี่นะครับซึ่งเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตที่ให้ความปลอดภัยสูงสุดนะครับเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักผ่านการทดสอบอย่างหฤโหดแล้วนะครับเอาสว่านมาจ่อในขณะที่แบตทำงานอยู่นะครับผลลัพธ์ที่ได้ไม่ระเบิดนะครับไม่ติดไฟนะครับความร้อนต่ำมากแล้วก็มาพร้อมกับโครงสร้างนิรภัยที่ชื่อว่า case body นะครับเราจะมีโครงสร้างที่เวลาเกิดอุบัติเหตุ หรือเกิดการชนขึ้นมานะครับจะมีการเขาเรียกว่าป้องกันอย่างแข็งแกร่งในตัวของห้องโดยสารที่ชื่อว่า case body นะครับต่อมาในเรื่องของ Super Intelligence นะครับ Super Intelligence เนี่ยง่ายต่อการเข้าถึงในการสั่งการครับไม่ว่าจะเป็น Intelligent Voice Control ไม่ว่าจะเป็น บี วาย ดี Digital Key ครับแล้วก็ บี วาย ดี Auto Super App นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเราสามารถใช้แอปพลิเคชันนะครับในการสั่งการไม่ว่าอยู่มุมไหนของทั่วโลกขอให้มีสัญญาณมือถือ สามารถที่จะสั่งการผ่านโทรศัพท์นะครับ เปิดรถปิดรถนะครับเปิดเครื่องปรับอากาศนะครับหรือค้นหาตำแหน่งรถได้อย่างสะดวกสบายนะครับแล้วสุดท้ายนะครับยังมี Super Care ครับมาพร้อมกับการ warranty ที่ยาวนานที่สุดนะครับรับประกันยาวนานถึง สิบ ปี ปกติ แปด ปี ขยายไปอีก สอง ปีเป็น สิบ ปี หรือ สองแสน กิโลเมตรนะครับการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แปด ปีเต็มเช่นเคยนะครับเวลารถเกิดที่ไม่ใช่อุบัติเหตุ หรือน้ำมันหมด หรือแบตเตอรี่หมดนะครับสามารถที่จะโทรขอความช่วยเหลือนะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่และหน่วยบริการเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แปด ปีเต็มนะครับนี่คือจุดเด่นของรถรุ่นนี้นะครับทั้ง แปด ข้อที่ผมนำเสนอมานะครับหากใครสนใจ นะครับที่จะมาทดลองขับนะครับ มาดูตัวรถจริง แล้วก็จองรถได้ที่นะครับ BYD BNT Mobility จันทบุรีครับ ขอบคุณมากครับ